ชีวิตไม่เที่ยง อนิจจัง ในทุกๆวันของชีวิตเราทุกคนล้วนเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายอารมณ์ผู้คนรอบข้างหรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้คงอยู่ถาวรความสุขก็เปลี่ยนเป็นความทุกข์ความเจริญรุ่งเรือง ก็เสื่อมถอยในสักวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นล้วนมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัยเมื่อเราเข้าใจและเห็นความจริงข้อนี้ได้อย่างแจ่มชัดใจเราก็จะค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่นลง การยึดมั่นนั้นเปรียบเหมือนการจับของร้อนเอาไว้ยิ่งเรากำแน่นเท่าไรก็ยิ่งเจ็บปวดเท่านั้นแต่เมื่อเรารู้จักปล่อยวางเหมือนปล่อยของร้อนลงจากมือใจก็จะเบาสบายมากขึ้น ชีวิตไม่เที่ยงไม่ได้หมายความว่าเราต้องเศร้าเสียใจแต่มันคือการเตือน ให้เราตระหนักถึงคุณค่าของปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด และพร้อมที่จะรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติและปัญญา เมื่อเราพิจารณาอนิจจังอยู่เสมอเราจะเริ่มเห็นความจริงว่าทุกอย่างที่เรารักที่เราหวงแหนไม่ว่าจะเป็นคนสถานะทรัพย์สมบัติหรือแม้แต่ความรู้สึกล้วนแต่ไม่แน่นอนทั้งสิ้น บางครั้งเรายึดมั่นในภาพลักษณ์ของตัวเองเรากลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตาย หรือบางครั้งเรายึด ในความสำเร็จกลัวล้มเหลวกลัวถูกมองว่าไม่ดีพอทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากใจที่ยังยึดถือในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ แต่เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงด้วยปัญญาอย่างแท้จริงใจเราจะเริ่มปล่อยเราจะยอมรับได้ว่าคนที่เรารักก็จากไปได้ความสำเร็จก็แปรเปลี่ยนได้ชีวิตก็มีขึ้นมีลง การละความยึดมั่นไม่ใช่การทอดทิ้งหรือเพิกเฉยแต่คือการเข้าใจและวางใจอย่างถูกต้องเช่นเดียวกับการถือแก้วน้ำไว้ถ้าเรารู้ว่ามือเริ่มล้าเราก็วางลงเพื่อพักเพื่อไม่ให้เจ็บปวดฉันใดก็ฉันนั้น ในที่สุดเมื่อเราฝึกวางบ่อยๆใจจะสงบมากขึ้นไม่ไหวเอนง่ายไม่สะเทือนกับคำชม หรือคำตำหนิไม่ฟูเวลาได้ไม่ทุกเวลาสูญเสียและเมื่อนั้นเอง เราจะเริ่มเข้าถึงอิสรภาพภายในอย่างแท้จริง เพราะความไม่เที่ยงไม่ได้เป็นภัยหากเราเข้าใจมันด้วยใจที่เป็นอิสระ เมื่อเรามีสติระลึกรู้ในความไม่เที่ยงอยู่เสมอชีวิตประจำวันของเราจะเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง ในเวลาที่เราประสบความสำเร็จเราจะไม่หลงไม่ยึดว่า ต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปเพราะรู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้เมื่อพบความล้มเหลวเราก็ไม่ท้อไม่สิ้นหวังเพราะรู้ว่ามันก็จะผ่านไปเช่นกัน แม้ในความสัมพันธ์กับผู้คนไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวถ้าเรารู้เท่าทันว่าทุกคนต่างก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของตนเราจะเข้าใจมากขึ้นทะเลาะน้อยลงคาดหวังน้อยลงและรักอย่างมีเมตตามากขึ้น เช่นเดียวกันในเวลาที่เราต้องเผชิญกับการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นสิ่งของคนรัก หรือแม้แต่สุขภาพของตัวเองหากเรามีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงความทุกข์จะเกิดขึ้นน้อยลงเพราะใจไม่ยึดไม่ฝืนและไม่ต่อต้านสิ่งที่มันเป็น การรู้จักปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการวางใจอย่างรู้เท่าทัน ด้วยเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น ในยามที่เราผ่านความทุกข์หรือการสูญเสียมันอาจจะเจ็บปวดเหมือนใจถูกบีบถูกบังคับให้ปล่อยจากสิ่งที่เรายังไม่อยากเสียแต่หากเราฝึกดูด้วยใจที่เข้าใจอนิจจังความเจ็บนั้นจะค่อยๆแปลเป็นความอ่อนโยนเป็นความเมตตาต่อตนเอง เราจะไม่ถามว่าทำไมต้องเกิดกับฉัน แต่จะเข้าใจว่าสิ่งนี้ก็เป็นธรรมดาแห่งชีวิต เมื่อเรามองเห็นความไม่เที่ยงในทุกสิ่ง เราจะหยุดดิ้นรนในสิ่งที่ไม่จำเป็นหยุดเปรียบเทียบหยุดวิ่งตามความสมบูรณ์แบบในโลกที่ไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์เลยจริง ฮ่าฮ่า เราจะหันกลับมาใส่ใจในสิ่งเล็กๆที่มีคุณค่า เสียงหัวเราะของคนที่เรารักความสงบเงียบในยามเช้าแสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้ หรือแม้แต่ลมหายใจของตัวเองในขณะนี้ สิ่งเหล่านี้มีค่าเพราะมันไม่เที่ยง และเพราะมันไม่เที่ยงเราจึงไม่ควรประมาท จงใช้ชีวิตให้เต็มในทุกขณะ รักให้สุดหัวใจให้อภัยโดยไม่รอเวลา ขอบคุณสิ่งดีๆขณะยังมีอยู่ และเรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่ควรวางด้วยใจที่อ่อนโยน แล้วเราจะฝึกปล่อยวางได้อย่างไร คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่การหนีปัญหาไม่ได้แปลว่า เราต้องละทิ้งโลก หรือปฏิเสธความรู้สึกแต่คือการอยู่กับโลกอย่างมีปัญญาเห็นความเป็นจริงของมันและรู้จักวางในสิ่งที่ควรวาง เริ่มจากการเจริญสติ รู้เท่าทันความคิดความรู้สึกของตนเองในแต่ละขณะฝึกดูไม่ต้องรีบตัดสิน ไม่ต้องผลักไส เมื่อทุกข์มาก็แค่รู้ว่า นี่คือทุกข์ เมื่อสุขมาก็แค่รู้ว่า นี่คือสุข ทั้งสุขและทุกข์ล้วนเป็นแขกผู้มาเยือน ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ใช้ปัญญาพิจารณา สิ่งนี้เที่ยงหรือไม่ สิ่งนี้เราควบคุมได้หรือไม่ สิ่งนี้มีอยู่ชั่วคราวหรือถาวร คำถามเหล่านี้จะค่อยๆพาใจให้คลายยอมรับและวางเบาลงอย่างเป็นธรรมชาติ ฝึกความเมตตา ต่อทั้งผู้อื่นและต่อตัวเราเอง เพราะการปล่อยวางที่ไม่มีเมตตาอาจกลายเป็นความเย็นชา แต่การปล่อยวางที่เปี่ยมด้วยเมตตาคือความกรุณาที่งดงาม เรายอมรับความไม่เที่ยงของโลกด้วยใจที่ไม่แบกรับเกินควร และไม่ทอดทิ้งสิ่งใดเกินความจำเป็น เมื่อฝึกอย่างสม่ำเสมอใจจะเริ่มเห็นความจริงอย่างอ่อนโยนเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นธรรมชาติอันลึกซึ้ง ชีวิตไม่เที่ยงแต่ใจเราสงบได้ โลกหมุนวนแต่ใจเราไม่ต้องหมุนตาม นี่แหละคือเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ ไม่ต้องไกลไม่ต้องรอชาติหน้า เพียงฝึกมองโลกอย่างที่มันเป็น ใจเราก็จะเบาขึ้นเบาขึ้นทีละนิด จนวันหนึ่งเราอาจพบว่า ไม่ต้องแบกอะไรเลยก็มีความสุขได้ ในที่สุดอะไรคือสิ่งที่เราควรยึดไว้ เมื่อเรารู้ว่าโลกนี้ไม่เที่ยง เมื่อเราเห็นว่าอะไรๆก็เปลี่ยนแปลง คำถามสำคัญก็คือแล้วเราควรยึดมั่นในสิ่งใด คำตอบคือ ยึดในสิ่งที่ไม่เปลี่ยน สิ่งที่อยู่เหนือความเปลี่ยนแปลง นั่นคือสติปัญญาและความเมตตาในใจของเราเอง โลกภายนอกจะเปลี่ยนอย่างไรก็เปลี่ยนไป แต่ถ้าเรามีสติเราจะไม่หลง ถ้าเรามีปัญญาเราจะเข้าใจ และถ้าเรามีเมตตาเราจะไม่ทุกข์กับความเปลี่ยนแปลงนั้น ชีวิตนี้สั้นนัก ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีโอกาสพูดกับใครรักใครหรือขอโทษใครอีกหรือเปล่า ดังนั้นจงใช้ทุกลมหายใจให้คุ้มค่า พูดในสิ่งที่ควรพูดรักในเวลาที่ควรรักวางในเวลาที่ควรวาง ชีวิตอาจไม่เที่ยง แต่การรู้จักชีวิตอย่างแท้จริง คือของขวัญที่ประเสริฐยิ่งกว่า ขอให้ธรรมะของพระพุทธองค์ ค่อยๆซึมลึกลงในใจของเรา ไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืน แค่ตั้งใจฝึกไปทีละก้าว เพราะในที่สุด ทุกก้าวของการเข้าใจอนิจจัง ก็คือก้าวของการกลับคืนสู่ใจที่เป็นอิสระ ความเข้าใจในอนิจจังไม่ใช่จุดจบของศรัทธาแต่คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงอย่างลึกซึ้งเราจะไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป เพราะเราเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นครูของชีวิต แม้แต่ความสูญเสียความผิดหวังหรือความเจ็บป่วย มันคือโอกาสให้เรากลับมาดูใจตนเอง กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆในชีวิต ไม่ใช่การได้มาครอบครอง ไม่ใช่การเอาชนะ ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามอะไรสักอย่างให้ทัน แต่คือการตื่นรู้ ว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่การจัดโลกให้เป็นอย่างใจ แต่คือการจัดใจให้เข้าใจโลกตามความเป็นจริง ขอให้เราทุกคนมีหัวใจที่อ่อนโยน หัวใจที่เห็นโลกอย่างที่มันเป็นไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้มันเป็น หัวใจที่ยอมรับการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ด้วยความเมตตาความเข้าใจและความไม่ยึดมั่นถือมั่น หากเราฝึกเช่นนี้ต่อเนื่อง ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปพบเจออะไร ใจเราจะไม่หวั่นไหว เราจะยิ้มได้แม้ในวันที่ฟ้าไม่ใส และสงบได้แม้ในวันที่น้ำตาไหล เพราะเราเข้าใจแล้วว่า ทุกอย่างมาเพื่อจาก ทุกอย่างเกิดเพื่อดับ แต่ธรรมะอยู่กับเราเสมอ เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยงเราจึงไม่เสียเปล่ากับการมีชีวิต การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่เพื่อสะสม ไม่ใช่เพื่อวิ่งแข่ง และไม่ใช่เพื่อยึดติดกับสิ่งใดอย่างถาวร แต่คือการได้เรียนรู้ ได้สัมผัสได้รักได้ให้อภัย และได้เติบโตในความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งล้วนชั่วคราว แต่สิ่งที่เราเป็นในระหว่างทางต่างหากที่เป็นนิรันดร์ การที่เราได้ฝึกปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย แต่มันคือการคืนทุกอย่างกลับสู่ที่ของมัน คืนคนรักให้กับกาลเวลา คืนความสำเร็จให้กับอดีต คืนความฝันให้กับความจริง และคืนใจกลับมาสู่ปัจจุบัน สุดท้ายนี้ ขอให้เราทุกคนมีความกล้าหาญที่จะวาง มีปัญญาที่จะยอมรับ และมีหัวใจที่อ่อนโยนพอที่จะรักทุกสิ่งแม้รู้ว่าสิ่งนั้นจะต้องเปลี่ยนไป เพราะในทุกความเปลี่ยนแปลง ยังมีความงดงามบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ แสงแดดที่ลอดผ่านเมฆฝน กลีบดอกไม้ที่ร่วงหล่น หรือแม้แต่ลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน ก็ยังสอนเราได้ว่า แม้ชีวิตไม่เที่ยงแต่เราเลือกมีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาทได้ แม้โลกจะหมุนไปแต่เราก็เลือกสงบอยู่ได้ในใจของเราเอง และนั่นคือ ธรรมะในทุกลมหายใจ